เปิดบัญชีออนไลน์กับ Finansia พร้อมเทรดได้ใน 8 นาที ไม่ต้องยื่นเอกสาร มีเพียงบัตรประชาชนและอายุ 18 ปีขึ้นไป ก็เปิดบัญชีออนไลน์ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์นะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดขึ้นมา แล้วก็ปิดตลาดปรับตัวลดลงไปในกรอบนะคะ 5 จุดกว่าๆปิดไปที่ระดับ 1,550.28 จุด แต่มูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าขยับปรับขึ้นมานะคะ อยู่ที่ประมาณ 54,000 กว่าล้านบาท เมื่อวานนี้เรารับเซนติเมนต์เชิงลบจากตลาดต่างประเทศไล่ตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐมาถึงเอเชียเมื่อเช้าวานนี้นะคะ เพราะว่าทาง Fitch Ratings เองมีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐลงค่ะ ก็เลยเป็นเซนติเมนต์เชิงลบที่เข้ามาประกอบกับการเมืองภายในประเทศสถานการณ์การเมืองเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อไทยก็ฉีก MOU ที่ร่วมกับพรรคก้าวไกลเรียบร้อยแล้วนะคะ และพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยที่ไม่มีก้าวไกลวันนี้เดี๋ยวจะมีการแถลงนะคะโฉมหน้าของพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ในนามของพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเชื่อว่าตลาดเองก็คงจะรอสถานการณ์หรือประเด็นการเมืองนี้ค่ะ แต่มาดูในมุมมองของโบรกเกอร์อย่างบริษัท Financial Cyrus นะคะ ก็บอกเมื่อวานนี้ทิศทางตลาดหุ้นไทยเป็นลักษณะของการพักตัวลงค่ะ หลังจากที่ 2 วันก่อนหน้านี้เราปรับตัวบวกได้ค่อนข้างดีตั้งแต่วันศุกร์บวกไป 18 จุด วันจันทร์บวกไปอีก 12 จุด เมื่อวานนี้นะคะก็เลยปรับตัวลดลงแล้วก็เป็นไปตามบรรยากาศการลงทุนต่างประเทศที่ไปทางลบนะคะ แต่ว่าบล. Financial Cyrus เนี่ยเขามองว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ สถานการณ์การเมืองถึงจะรอความชัดเจนนะคะ แต่ก็ถือว่าระยะสั้นๆเนี่ยการที่พรรคเพื่อไทยขอเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่ไม่มีพรรคก้าวไกลเนื่องจากติดเงื่อนไขเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ที่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของ 8 พรรคไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยเดินหน้าโดยที่ไม่มีพรรคก้าวไกล ตรงนี้บริษัทหลักทรัพย์ Financial Cyrus มองว่ามันเป็นปัจจัยบวกระยะสั้นๆ ก็คือมันมีความชัดเจนของภาพของการจัดตั้งรัฐบาลมากขึ้นนะคะ แต่ตลาดก็ยังไม่สามารถยืนในแดนบวกได้ เพราะฉะนั้นวันนี้มารอดูสถานการณ์กันค่ะ เอาละค่ะ เราไปต้อนรับคุณสุนันท์ศรีจันทรากันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ปิดเป็นหมิ่นเหม่เลย 1,550 จุดนะครับถ้าดูปัจจัยแวดล้อมวันนี้น่าจะยืนไม่อยู่คงหลุดไปถอยหลังไปตั้งหลักใหม่นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่น่าจะแรง
ค่ะ
ที่ลงเพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยแดงกันไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนบ้านย่านเอเชียเนี่ยก็เรียกว่าปรับฐานกันเบาๆแต่ดาวโจนส์ลงไป348จุดแล้วก็ยุโรปลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ อันนี้ก็แน่นอนปัจจัยภายนอกเป็นลบ มีผลกระทบในเชิงจิตวิทยาส่วนปัจจัยภายในก็มีตัวแปรต้องรอคอยพรุ่งนี้ โหวต นายกคนที่30จะได้ไหม
ค่ะ
ก็รอดูกันเป็นการเมืองที่มีผลชี้นำตลาดหุ้นนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นปัจจัยหลักๆอยู่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับถ้าไม่จำเป็นซะ ก็ชะลอการลงทุนไปก่อน แล้วดูด้วยนะครับฝรั่งเป็นยังไงเมื่อวานนี้ขายมา 2,500 ล้าน กลับมาขายหนักอีก
ค่ะ
ก็หวังว่าถ้าหนึ่งเราจะได้เห็นโฉมหน้ารัฐบาลสลับขั้วกัน วันนี้รอแถลงและพรุ่งนี้ดูที่ว่าคุณเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
จะได้เป็นนายกคนที่30หรือไม่ ถ้าการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปได้เรียบร้อยมีความชัดเจน แม้ว่าการเมืองหลังจากนี้จะวุ่นวายเพราะว่าก้าวไกล พรรคที่ได้รับเสียงข้างมาก ชนะการเลือกตั้งเอาอย่างนี้เดียวพรรคที่ได้รับเสียงมากที่สุดนะ
ค่ะ
กลายเป็นฝ่ายค้านก็การเมืองก็อาจจะวุ่นวายตามมา ก็รอดูไปทีละอย่างทีละก้าวนะแต่แน่ๆวันนี้น่าจะชะลอการลงทุนแล้วไปรอ
ค่ะ
ดูบทสรุปพรุ่งนี้ดีกว่า ถ้ายังไม่มีบทสรุปก็อย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งรีบเร่งร้อน ในการตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วก็หุ้น ดูหน่อยนะหุ้นที่มีปัจจัยลบหรือทำท่าจะมีปัจจัยลบต้องระวังนะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยอยากจะย้อนไปหุ้นออลซึ่งเมื่อวานนี้ตลาดทรัพย์ก็ประกาศด่วนเตือนให้นักลงทุนศึกษาพิจารณาข้อมูลการลงทุน ของหุ้น ออล
ค่ะ
จากปัญหาการผิดนัดชำระ หุ้นกู้7รุ่น 2,334 ล้านไม่รวมดอกเบี้ย82 ล้าน ไม่รวมหนี้ของภัทรอีกนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับหุ้น All Inspire เนี่ยนะคะ Development จำกัดมหาชนก็มีการแจ้งผิดนัดชำระหนี้นะคะโดยตลาดหลักทรัพย์แจ้งว่าเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะโดยสรุปได้นะคะก็คือหุ้นกู้ของ All เนื่องจากการผิดนัดในมูลหนี้รวมเกินเกณฑ์ตามข้อกำหนดสิทธิและหน้าที่ของผู้ออกหุ้นกู้และผู้ถือหุ้นกู้ค่ะโดยบริษัทผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้ทั้งหมด 7 รุ่นนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,416 ล้านบาท ก็ประกอบไปด้วยเงินต้นคงค้าง 2,334 ล้านบาท และดอกเบี้ยที่ค้างชำระจนถึงวันที่ผิดนัด 82 ล้านบาทค่ะ คิดเป็น 40% ของสินทรัพย์รวมณวันที่ 31 มีนาคม 2566 นะคะ ซึ่งทางบริษัทก็จะเร่งดำเนินการขายทรัพย์ และหาแหล่งเงินทุนเพื่อนำมาชำระคืนหนี้หุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาในฐานะตัวแทนผู้ถือหุ้นกู้ ที่มีการเรียกประชุมผู้ถือหุ้นกู้เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้เวลา 14 นาฬิกาเพื่อขอมติอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นกู้ในการดำเนินการเรียกร้องให้ผู้ออกหุ้นกู้ชำระหนี้ไถ่ถอนหุ้นกู้หรือดำเนินการฟ้องร้องและบังคับจำนองทรัพย์สินหลักประกันของผู้ออกหุ้นกู้โดยจะขอมติอนุมัติมอบหมายหรือมอบอำนาจให้กับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้หรือเจ้าหน้าที่ของผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ดำเนินการฟ้องร้องแล้วก็บังคับคดีค่ะ แล้วก็จะมีหนี้ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะรวม264ล้านบาทโดยหากไม่นำเงินมาชำระหนี้ภายใน 30 วันนับจากได้รับหนังสือจากทางธนาคารเกียรตินาคินก็คือได้รับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 KKP นะคะก็จะใช้สิทธิ์ดำเนินการตามกฎหมายค่ะเพราะฉะนั้น ตลาดหลักทรัพย์ขอให้ผู้ลงทุนศึกษาและก็ติดตามข้อมูลดังกล่าวเพื่อที่จะเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายหลักทรัพย์นะคะซึ่งขณะที่ทางออลเองเนี่ยก็มีการแจ้งนะคะว่าตามที่บริษัทได้รับหนังสือแจ้งจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ เรื่องขอให้ชำระหนี้โดยพลันจำนวนรวม 3 ฉบับนะคะก็มีทั้งฉบับที่ 1 ลงวันที่ 3 กรกฎาคมขอให้ชำระหนี้หุ้นกู้โดยพลันของหุ้นกู้รวม 4 รุ่นฉบับที่2เนี่ยวันที่ 4 กรกฎาคมก็ขอให้ชำระหนี้หุ้นกู้โดยพลันของรุ่น All 244A นะคะโดยให้บริษัทชำระเงินต้นคงค้างทั้งหมดภายใต้หุ้นกู้รวมถึงดอกเบี้ยแล้วก็ฉบับที่ 3 วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะก็โดยผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้อาศัยอำนาจตามข้อกำหนดสิทธิ์นะคะในข้อ 10 การผิดนัดและผลของการผิดนัดแล้วก็ข้อย่อยการผิดนัดชำระหนี้เงินแล้วก็ขอให้เรียกหุ้นกู้ทั้งหมดถึงกำหนดชำระหนี้โดยพลันนะคะซึ่งทางบริษัทเองก็บอกว่าไม่สามารถชำระเงินต้นคงค้างรวมถึงดอกเบี้ยชำระค้างของหุ้นกู้ทั้ง 7 รุ่นได้ค่ะบริษัทจึงขอรายงานการผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยหุ้นกู้อันเป็นเหตุผิดนัดตามข้อกำหนดสิทธิและหน้าที่ของผู้ออกหุ้นกู้นะคะนี่ก็ในส่วนของทางด้านของ All เองนะคะโดยเขาบอกว่าแนวทางการแก้ปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทเนี่ยก็บอกว่ามันจริงๆสาเหตุมันก็มาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจเป็นวงกว้างก็ทำให้ภาวะอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวทำให้การขายทรัพย์ของบริษัทเนี่ยไม่สามารถ ที่จะขายได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แล้วก็ส่งผลให้สภาพคล่องของบริษัทเกิดปัญหาทางการเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่บริษัทยังชี้แจงไม่ครบถ้วนตามที่ตลาดหลักทรัพย์สอบถามก็คือการใช้เงินจากเงินรับล่วงหน้าค่าที่ดินจากกิจการร่วมค้าความคืบหน้าในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตามสัญญาจะซื้อจะขายความคืบหน้าในการเจรจาเพื่อขยายระยะเวลาการจ่ายชำระคืนค่าซื้อที่ดินการเปิดเผยข้อมูลการเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการและกิจการที่เกี่ยวข้องแล้วก็การกู้ยืมที่มีนัยยะสำคัญนะคะทางบริษัทก็อยู่ระหว่างดำเนินการและคาดว่าจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้ครบถ้วนได้ก็คือภายในวันที่ 10 สิงหาคมค่ะคุณสุนันท์
ครับครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ค้างๆไว้นะครับความจริงเนี่ย
ค่ะ
เราลงทุนในหุ้นตัวไหนเนี่ย ก่อนลงทุนหรือลงทุนไปแล้วเนี่ย ดูข่าวคราวให้เรียบร้อยและอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับ เพราะมีปัจจัยลบข่าวลบเข้ามาข่าวร้ายเข้ามาเนี่ยต้องรีบตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือเพ่นหนี ความจริงเนี่ยตัวออลเนี่ยตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมปีนี้นะ
ค่ะ
ประกาศผิดนัดชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ วงเงินเพียง 10.65 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้านักลงทุนเนี่ยผมก็ออกมาเตือนนะ บอกนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะ ถ้าขายได้ตอนนั้นเนี่ยราคา30กว่าสตางค์นะครับ ยังขายได้นะครับ มาวันนี้บางคนบอกทำใจไม่ได้แล้ว เหลือ6สตางค์ขายมันก็ไม่เหลืออะไรติดไม้ติดมือ แต่อยู่ต่อไปมันก็ไม่เห็นอนาคตนะ เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนหลายแห่งนะครับผิดนัดชำระหนี้แล้วก็เรียบร้อยไปเลยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคุณยังซื้อขายในตลาดทรัพย์ได้แต่หนี้หุ้นกู้เนี่ยคุณจ่ายไม่ครบอะขอต่อรองเขาอะ สร้างความเสียหายนะ บางบริษัทเนี่ยเข้ามาปีเดียวนะแต่ว่าตัวออใน4 ปี แต่4 ปีนี้ไม่เคยสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นเลย ราคาจองนะครับ เท่า 9.80 บาทนะ 4.90 บาท ตอนเสนอขายครั้งแรกเนี่ย นำหุ้นเสนอขายก่อนเข้าตลาด MAI เนี่ย ราคาพา1 บาทแต่ตอนหลังเนี่ยมาปรับพาเหลือ50 สตางค์เท่ากับต้นทุนเนี่ยราคาจองก็เท่ากับ 9.80 บาทวันนี้เหลือ6 สตางค์อ่ะ
ค่ะ
4 ปีเข้ามานะครับ สร้างความเสียหายนักลงทุนเป็นหมื่นนะครับ ยังไม่รวมเป็นหมื่นราย ยังไม่รวมผู้ถือหุ้นกู้อีกหลายพันคนนะครับ ถึงบอกว่าย้ำมาเสมอว่าเวลารับหุ้นใหม่เนี่ยไม่ว่าตลาดหลัก ตลาดทรัพย์หรือตลาด MAI เนี่ย ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ถ้าพลาดแล้วเนี่ยคุณปล่อยให้ คนมาปล้นเงินนักลงทุนในตลาดหุ้นนะก็ดูให้รอบคอบนะครับทั้งการลงทุนหุ้นกู้ตอนนี้ต้องบอกว่ามันอันตรายไปหมดมีความเสี่ยงไปหมด ไม่จำเป็นนะครับดอกเบี้ยก็ขยับขึ้นมาหน่อยแล้ว
ค่ะ
เห็นมีบริษัทจดทะเบียนก็ทยอยออกมาไม่รู้จะขายได้ไม่ได้อะไรนี่นะต้องระวังครับ
ค่ะ
เพราะว่ามาติดกับแล้วเนี่ยนะมัน ต้นก็หายดอกก็ไม่ได้อะ และลงทุนในหุ้นสามัญก็ดูนะครับ จะซื้อหุ้นบริษัทไหนเนี่ยให้รอบคอบหน่อย บริษัทนี้จะเจ๊งไหม ยิ่งระดมทุนมากๆยิ่งมีความเสี่ยงยิ่งขยายการลงทุนมากๆยิ่งเป็นการสร้างภาพเป็นการไซฟอนเงิน พิจารณารอบคอบครับแหมเงินทองมันหายากนะ
ค่ะ
แล้วนาทีนี้นะจะหาเงิน ขาดทุนไปสัก 30% เนี่ยจะเอาคืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายใช้เวลานะครับ แล้วบางเนี่ยไปเล่นหุ้นพวกนี้บางทีมันไม่ขาดทุน 30% 40% มันขาดทุน 100% เลย แล้วเมื่อไหร่จะตามควายคืนนะ
อืมค่ะอ่ะ
รอบคอบจะซื้อหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ
ค่ะ
ก็ไปอย่างตัวนั่นก็ดูเหมือน จะเมื่อวานนี้ก็ลงหนักนะลงหลายสตางค์เหมือนกันตัวอนันต์ใช่ไหม
ค่ะ ก็ยังหาทางออกกันอยู่นะคะสำหรับอนันต์ก็ยังทำให้นักลงทุนก็ยังรู้สึกว่ามีความกังวลแล้วก็มีความหวั่นกลัวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้สะท้อนออกมาที่ราคาหุ้นเมื่อสักครู่คุณสุนันท์พูดถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะที่มันก็ขยับกลับขึ้นก็เมื่อวานนี้การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะคะกนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
ครับ
0.25% ค่ะมาอยู่ที่ระดับ 2.25% ต่อปีโดยให้มีผลทันทีนะคะโดยกนง.ให้เหตุผลในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะว่ายังมีแนวโน้มเศรษฐกิจไทยยังมีภาพรวมเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องโดยอุปสงค์จากต่างประเทศล่าสุดชะลอลงบ้างแต่คาดว่าจะทยอยปรับตัวดีขึ้นในระยะต่อไปด้านอัตราเงินเฟ้อปรับลดลงและมีแนวโน้มทรงตัวในกรอบเป้าหมายแต่ว่ายังมีความเสี่ยงด้านสูงคณะกรรมการประเมินว่าในบริบทเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวเข้าสู่ระดับศักยภาพนโยบายการเงินควรดูแลให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืนและช่วยเสริมเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาวโดยป้องกันการสะสมความไม่สมดุลทางการเงินที่เกิดจากอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำมาเป็นระยะเวลานานรวมทั้งรักษาขีดความสามารถของนโยบายการเงินในการรองรับความไม่แน่นอนในระยะข้างหน้าค่ะโดยมองว่าเศรษฐกิจไทยที่มีแนวโน้มฟื้นตัวมีแนวโน้มขยายตัวเนี่ยมาจากภาคการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคภาคเอกชนเป็นสำคัญนะคะขณะที่ถ้าไปดูภาคการส่งออกก็เป็นไปอย่างที่มีการคาดการไว้ว่าจะมีการหดตัวในช่วงครึ่งปีหลังแต่ว่ากนง.มองว่ามันจะหดตัวในระยะสั้นส่วนหนึ่งตามเศรษฐกิจจีนและวัฏจักรอิเล็กทรอนิกส์โลกที่ฟื้นตัวได้ช้าแต่คาดว่าจะปรับดีขึ้นในระยะข้างหน้าสอดคล้องกับแนวโน้มของเศรษฐกิจการฟื้นตัวของโลกค่ะอันนี้ก็เป็นผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเมื่อวานนี้นะคะซึ่งบรรดาโบรกเกอร์ก็มีการตีความว่า กนง.ยังมีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อถึงแม้ว่าจะเริ่มปรับตัวลงและน่าจะอยู่ในกรอบได้แต่ว่าก็ยังมีโอกาสเพราะว่าเรื่องของภัยแล้งหรือเอลนิโยก็อาจจะมาเป็นตัวเร่งเรื่องของเงินเฟ้อในอนาคตได้เพราะฉะนั้นยังไม่ปิดโอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ครับ <laughs> ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบค่ะยังมีโอกาสขึ้นได้นะคะเพราะว่ากนง.ยังมีการประชุมเหลืออีกประมาณ2ครั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ
มัน ครับก็คงจะเหมือนกับธนาคารกลางสหรัฐอะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็ยังต้อง
ก็ไม่ได้ปิดแค่ทีเดียว นะ
ค่ะ
ยังมีโอกาสที่จะขยับต่ออีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ต้องดูภาพเศรษฐกิจในระยะถัดไปตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่จะทยอยออกมานะคะส่วนปัญหาเรื่องของสถานการณ์การเมืองอย่างที่เราคุยกันช่วงต้นวันนี้เดี๋ยวรอดูโฉมหน้าว่าที่รัฐบาลใหม่นะคะที่จัดตั้งโดยทางด้านของพรรคเพื่อไทยที่จะมีการแถลงออกมาในช่วงบ่ายแต่ว่าถ้ามุมมองของบรรดาโบรกเกอร์อย่างบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเนี่ยนะคะเขามองว่าความชัดเจนเรื่องของการเมืองเนี่ยก็ถือว่าคืบหน้ามาอีกระดับหนึ่งแต่ยังต้องจับตาเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองด้วยโดยประเมินดัชนีแนวรับ 1,540 ถึง 1,545 จุดส่วนนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะคะถ้ามองแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเซนติเมนต์เชิงบวกต่อในกลุ่มค้าปลีกค่ะส่วนบริษัทหลักทรัพย์พายนะคะมองว่ามีการหาหุ้นรับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลโดยนโยบายที่คาดว่ารัฐบาลชุดใหม่ภายใต้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะที่ทำได้ทันทีและเป็นผลบวกต่อการบริโภคภายในประเทศก็คือรวมถึงการท่องเที่ยวแต่ต้องไปจับตาเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาททุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาทเกษตรกรรายได้เพิ่ม 30,000 บาทต่อไร่ต่อปีส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวนะคะนี่ก็เป็นนโยบายเศรษฐกิจในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะ
นี่กลับมาดู
ค่ะ
นโยบายของพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมเราพูดถึงนโยบายของพรรคก้าวไกลกันอยู่ด้วยความกังวลอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็ มานโยบายของเพื่อไทยแล้วครับ
ก็เมื่อวาน ฉีก MOU ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะและใน MOU ที่ตอนนั้นทำเซ็นกันเนี่ยนโยบายส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่า 70-80% ก็เป็นนโยบายในส่วนของพรรคก้าวไกลนะคะที่มันสร้างความกังวลให้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ฉีกทิ้งแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่นโยบายเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยแล้วล่ะค่ะ
ครับ ก็กังวลกันอยู่ตั้งได้ไม่ยากหรอกเพราะสวเขาเตรียมรับอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็ยอมอยู่แต่ว่าพอก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็เลยมีปัญหาเรื่องมวลชนแล้วครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยววันนี้รอติดตามกันนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีหุ้นน้องใหม่นะคะคุณสุนันท์เข้าเทรดในตลาดวันนี้ค่ะก็คือในตัว
อืม
KCG บริษัท KCG Corporation จำกัดมหาชนนะคะ ก็จะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ในกลุ่มเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารหมวดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ โดย KCG เนี่ยเขาประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารที่หลากหลาย แต่ว่าเขาก็จะเน้นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนม เช่นเนยชีสภายใต้แบรนด์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันนะคะ ก็เชื่อว่าคนทำเบเกอรี่ก็คงจะรู้จักอาราวีนะคะ รวมทั้งผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประกอบอาหารและเบเกอรี่น้ำผลไม้เข้มข้น คุกกี้แครกเกอร์แล้วก็เวเฟอร์ค่ะ ก็ราคา IPO เขาอยู่ที่ 8.50 บาทนะคะ ค่า PE ratio เนี่ยอยู่ที่ 17.33 เท่าค่ะ
ครับครับก็ดูให้ดี นะไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งนะครับหุ้นใหม่ที่ไม่รู้จริงนะครับอย่าไปเก็งกำไรมันมีความเสี่ยงเว้นแต่ศึกษามาอย่างดีแล้วโอ้ปัจจัยพื้นฐานใช้ได้ราคาไม่แพงนะแต่ว่าคนที่จองไว้ก็หลายๆคนเดี๋ยวนี้เขานิยมอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ปึ้งมาขายเลยขายราคาเปิด
ค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเปิดตลาดมาส่วนใหญ่ราคามันจะดีที่สุดคือวันแรกใช่ไหมคะ
เท่าไหร่เท่านั้น
แต่ก็ไม่เสมอไป
วันแรกวันแรก ครับครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแนะนำนะคนที่จองแล้วก็หาจังหวะขายไปวันแรกๆเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราดูวันนี้นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆวันนี้ถ้าดูสภาพตลาดเนี่ยก็ตลาดต่างประเทศก็ยังเป็นเซนิเมนต์เชิงลบนะคะ ไปดูกันเลยไล่กันตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ปรับตัวลงทั้ง 3 ตลาดเลย โดยดาวโจนส์เนี่ยลงไปถึง 348.16 จุด S&P ปรับตัวลงไป 63.43 34 จุดขออภัยค่ะ แล้วก็ NASDAQ ลงไป 310.46 จุดเนี่ยนะคะ ก็เป็นการปรับตัวลงในวันเดียวที่ค่อนข้างแรงนะคะ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก็มาจากปัจจัยเรื่องของ Fitch Rating ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐค่ะ โดย Fitch เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าภาวะชะงักงานทางการเมืองส่งผลให้หนี้สินของสหรัฐพุ่งชนเพดานครั้งแล้วครั้งเล่า และส่วนใหญ่จะรอดพ้นจากการผิดนัดชำระหนี้ในนาทีสุดท้ายซึ่งสถานการณ์เหล่านี้ได้บั่นทอนความเชื่อมั่นในด้านการบริหารการคลัง โดยฟิชคาดการณ์ว่ายอดขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลสหรัฐจะพุ่งขึ้นแตะระดับ 6.3% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศในปีนี้ จากระดับ 3.7% ในปี 2565 ค่ะ แล้วก็ปัจจัยนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นยุโรปก็ปิดปรับตัวลดเช่นเดียวกันนะคะ โดยฝรั่งเศสลงไป 93.24 จุด เยอรมันลงไป 220.38 จุด แล้วก็ลอนดอนลงไป 104.64 จุดค่ะ แล้วก็ราคาน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสก็ร่วงลงไป1เหรียญ88เซนต์ ปิดที่ 79 เหรียญ49 เซนต์ส่วนเบรนท์ลงไป1เหรียญ71 เซนต์ค่ะ ปิดที่ 83 เหรียญ20 เซนต์ทองคำลงไป3เหรียญ80 เซนต์ค่ะ ปิดที่ 1,975 เหรียญนะคะ ส่วนดัชนีหุ้นไทยเมื่อวานนี้เราปิดปรับตัวลดลงไป 5.78 จุดค่ะ ปิดไปที่ระดับ 1,550.28 จุด มูลค่าการซื้อขาย 1,924 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่ 1 K-Bank ค่ะลงไป 50 สตางค์ปิดที่ 125.50 บาท อันดับที่ 2 ปตท.สำรวจและผลิตเพิ่มขึ้น 3 บาท ปิดที่ 162.50 บาท อันดับที่ 3 ธนาคารกรุงเทพลงไป 3 บาท ปิดที่ 168.50 บาท อันดับที่ 4 บ้านปูค่ะลงไป 35 สตางค์ปิดที่ 9 บาท 40 สตางค์และอันดับที่ 5 เดลต้าค่ะบวกขึ้นมาบาท 50 ปิดที่ 114.50 บาท สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนเมื่อวานนี้กองทุนขาย 226 ล้านนะคะ ส่วนต่างชาติขาย 2,500 ล้าน โบรกเกอร์ซื้อนะคะ 529 ล้าน แล้วก็รายย่อยซื้อ 2,197 ล้านค่ะ
ครับดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียววันนี้ยังลงต่อนะครับ
ค่ะ
ลง 454 463 จุดครับดัชนีฮั่งเส็งลงแค่ 59 จุดของตลาดหุ้นฮ่องกงแล้วก็จีนลงไป 4 จุดครับ ของเราเดี๋ยวเรามาดูของเรานะเป็นไง
ของเราลงไป 7.13 จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ 1,543.15 จุด มูลค่าการซื้อขาย 2,409 ล้านบาท ส่วนหุ้นน้องใหม่ค่ะ KCG นะคะ ราคา IPO 8.50 บาท เปิดตลาดขึ้นมาเขาบวกขึ้นไป 5 สตางค์ค่ะ อยู่ที่ 8.55 บาท สตางค์ค่ะ
โอ้รีบฮะรีบนะแนะนำเลยนะครับกำไร5สตางค์ก็เอาครับเพ่นก่อนครับ
ค่ะ
ไปเลย ฮะ
ดูสภาพตลาดนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาดูว่าในช่วงท้ายสัปดาห์แบบนี้และระหว่างรอสถานการณ์ทางการเมืองดัชนีหุ้นไทยจะแกว่งตัวในกรอบแคบหรือว่าผันผวนมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ พักกันสักครู่ก่อนค่ะ